สหายเลื่อยอไอยมาอดมาถึงบัดรหกขัวเป็นขัวเงินขัวคำนึงเนาะสะพานเงินงสะพนานคำเที่ยวไต้ได้บ้านหกขัวเนาะทางวัดเขาก็มีกิจกรรมหลายอย่าง รู้บ่าว่าจะให้บูซาเครื่องก็คำของคุณเลยคทุกคนหรือว่าจะเป็นบูซาทุกซอทุกไสสิบสองราศีเดือยด้น้ำอบน้ำหอมบาหอดบ้านเดือยบนดือยมันหมดอยู่กลางทางไปสู่น้ำบ้าบูชาทุ่มัดเทาก็มีให้ทำบัตรองกันจะผู้คอต่อเขียนน้ำลวงคู่หลวงตาพ่อแม่ผู้บาอาจารย์ขอพรจัดปัดเป่าสิมบอดพอดีออกจากทางไกลของเขาก็เข้าไปรูดก็ไปกราไปห็นเนาะ ยลดน้ำมนให้ดีเด่นลดน้ำมันเอ่อภาษาสัมพันธ์ถึงสายทันศรัทธาบัดเฮาแต่บางทีได้มีศาสนาพุทธศาสนาพุทธเป็นศาสนาโบเกนของเขาผู้เดียวหมดทุกคนศาสนาพุทธเป็นทเดียวทางใจของคนเรลาวสาวพูดสั้นก็ขอให้สุขดีบรรทุกคนเด้อินที่มาบัดเฮาเนาะ เ่ได่กันเมือ่อี่เป็นมือที่สอ,อ,สอแล้วพี้องเอา,าอย่งอีกมืออื่นมือมือม่นรือว่าปีนี้รือว่าผ่านพ้นไปนะครับนากยเดะคือนีล้เางสิบกว่ากิโล พี <Hoy S 2> ่มพี่เด้อปูซาพี่เด้ออะไรปูซาพี่เอาจารย์บอกพี่เด้อปูซาถามใครพี่เดื่อตัวไหเดือเดี๋เอาไปูซาเนาะพี่มาเบิงข้องใหญ่กัน เก็ดซีร่าเออไตุกอิทวมป็นยสายทางศัทธาที่ืทั้งบหวงนองูสาวเจอไปหอดเขียแอดพระธาตุจีดีบารามี30ทัศเออัจากสัตวกอเสื่นเจริญพรเออมาเบื้งเอาเนาะเรี่งกันจำรักศัพท์กำลังศรัทธา อาอันร <AND> well. oh ถจ <im itation> ักรมีงานประคัมมาจอดอย่างนี้ด้วยจอดอยูควอมทนโทุเดินก็ได้เดินลูกหลานมีงานประคัมแน่นอนยูฮันจะมีคนไทยเนาะเออเก็บภาพสวยๆทุนมันอ่ามันโฮมเนาะเออ